สวัสดีค่ะ ข่าวกีฬาภาคเที่ยงวันนี้อยู่กับดิฉันทิฆัมพรดอนไพรนุชค่ะ มาติดตามความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลนานาชาติค่ะ ก็ชื่นชมประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพชายหาดโปรทัวร์ฟิวเจอร์ ในขณะที่ผลงานของนักกีฬาไทยก็คว้าอันดับที่สามเวิลด์ทัวร์ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ศึกวอลเลย์บอลชายหาดเวิลด์ทัวร์ เอฟ ไอ วี บี Beach Pro Tour Future สงขลาเดินทางเข้าสู่วันสุดท้ายของการแข่งขัน ซึ่งแชมป์ในปีนี้ในประเภททีมชาย ตกเป็นของอาลาซากับกุสมิคอฟจากอิสราเอล ซึ่งเอาชนะทีมโปแลนด์ฮูเบอร์กับเซลเดอร์ ส่วนการชิงอันดับ สาม ทีมไทยหนึ่งดูมินิกแก้วใสกับบรรลือนาคประคอง สามารถเอาชนะคู่ของเยอรมันลอเรนกับลิเซลไป สองต่อศูนย์ เซตทำให้คว้าอันดับ สาม เวิลด์ทัวร์รายการแรกของปีนี้ ขณะที่ในประเภททีมหญิง สุมิตาศรีมรงนามกับสลิตามุงคล แพ้คู่ของสาวจีน ยู่ถงกับเจียงไคเยอร์ หนึ่งต่อสอง เซตทำให้จบอันดับ สี่ เป็นครั้งแรก ซึ่งแชมป์ในปีนี้ตกเป็นของทีมสหรัฐอเมริกา เลน่ากับมอร์แกน สองพี่น้องตระกูลชาคอน ทางด้านของนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมลูกยางไทย ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากตัวแทนของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ และเจ้าตัวก็พอใจในฐานะของนายกสมาคมที่ผลงานของนักกีฬาไทยสามารถทำได้เกินกว่าเป้าที่ตั้งไว้ และถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในทัวร์นาเมนต์นี้ ต่อไปเป็นศึกเอเชียนทัวร์จะทำผลงานให้ดีขึ้น
สรุปจากผู้ควบคุมการแข่งขันนะครับ ชาวเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็บอกว่าที่นี่ก็เป็นหนึ่งก็สนามมีความสวยงามนะครับชายหาดสวยงามทรายก็ดีนะครับภูมิทัศน์อะไรต่างๆก็ดี มาตรฐานการจัดการแข่งขันก็เป็นไปตามมาตรฐานระดับโลกนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยนะครับนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี ก็สำหรับผลงานของนักกีฬาไทยเราก็ถือว่าก็เป็น ผลงานที่เราพอใจครับเพราะว่าเราในหลักการเราเนี่ยเราก็คิดว่า ก็ถ้าได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับก็ปรากฏว่าทีมหญิงเราก็เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วก็ได้ชิงที่สามถึงแม้จะได้ที่สี่แต่ก็ ก็ได้แสดงถึงศักยภาพนะครับที่พัฒนาขึ้นเพราะว่าเป็นกลุ่มเด็กที่เรากำลังจะพัฒนาขึ้นไปเป็นทีมชาติในอนาคต ทีมชายก็เช่นเดียวกันครับเราก็สามารถได้อันดับที่สามนะครับของเวทีนี้สนามนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับโดยภาพรวมก็โอเคในส่วนนักกีฬาที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จก็ถือว่าได้เป็นเวทีสำหรับการที่เพิ่มทักษะเพิ่มศักยภาพเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กระดับยุวชนเยาวชนนะครับที่เราเตรียมไว้สำหรับที่จะพัฒนาไปเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคตครับ
ทางด้านของพิธีปิดการแข่งขันจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายบริเวณสนามแข่งขันชายหาดสมิลาจังหวัดสงขลา ซึ่งได้รับเกียรติจากนายโชตินรินทร์เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเดินทางมาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยตัวแทนจากส่วนราชการต่างๆ ในพื้นที่เป็นตัวแทนในเรื่องของการมอบเงินรางวัลและโล่เกียรติยศ รวมไปถึงการแข่งขันและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นักกีฬาต่างชาติต้องการนั่นก็คือของที่ระลึกประจำถิ่นจากการแข่งขัน พร้อมกันนี้ได้ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับนักกีฬาและเหล่าบรรดาอาสาสมัครจากส่วนงานต่างๆที่เข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขันรายการนี้ สำหรับรายการต่อไปเป็นศึกใหญ่เอเชียนทัวร์การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย เอสโคล่า เอ วี ซี บีทัวร์สมิลาโอเพ่น การแข่งขันนี้จะแข่งขันเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน หกสิบ ทีมจาก ยี่สิบ ชาติ เพื่อชิงสิทธิ์เป็น สาม ทีมเอเชียไปลุยศึกชิงแชมป์โลก มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพ สุรชัยพิมพ์ดีรายงาน